สวัสดีครับผมวันนี้BigChorn รถบ้านนะครับ ก็มาอัปเดตนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ก็ เอ่อต้องบอกว่ามีลูกค้าหา SONIC เยอะนะฮะ แล้วก็ ผมมันก็ทำช้าซะด้วย นะฮะมันมันติดลีลาเอาจริงไม่ได้อินดี้นะจริงๆอยากขายอยากอยากขายก็อยากได้เงินเร็วอะนะพูดพูดตรงๆนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ ต้องละเอียดนิดนึงครับเพราะว่าบางบางคันเนี่ยมันต้องซักนะฮะอันนี้ก็ซักพรมนะครับ แล้วก็เบาะ นะครับ มาดูเบาะกันแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ before กับ after ไว้ด้วยนะครับว่าสภาพเนี่ยมันไม่ได้เลยนะครับ ถ้าถ้าไม่ทำความสะอาดนะฮะ อ่ะนี่ซักหมดเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เดี๋ยวไปดูในกระดองกันนะครับ อ่ะมาครับ เดี๋ยวจะเอาไปเก็บสีต่อนะ มีซ่อมสีเล็กๆน้อยๆนะครับ ตรงกันชนหน้ากับกันชนหลัง นะครับ ก็ เบาะเบอะเนี่ยทำความสะอาดหมดแล้วก็พรมพรมอยู่นู่นเนาะ พรมคืนนะครับ ก็จะมีคราบอะไรบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะจัดการให้หมดเลยนะครับ พวกเอ่อ พวกฝุ่นพวกอะไรพวกนี้เดี๋ยวดูดแล้วก็ ใช้ทำความสะอาดใช้เป็นผ้าชุบน้ำแล้วก็ลูบออกนะครับ พรุ่งนี้จะไม่พยายามไม่ไม่ไม่ให้โดนน้ำนะว่าเดี๋ยวมันจะ มันจะมันจะมีน้ำขังแล้วก็ทำให้พื้นเป็นสนิมได้ นะครับเอานี่เฮ้ย เฮ้ยมาไงเนี่ย ตัวใหญ่ซะด้วยอ่ะ แล้วก็คันนี้เนี่ยถ่ายน้ำมันเครื่องไปเมื่อวานนะ แล้วก็มีไฟโชว์อีกโอ้โหไม่น่ารีบถ่าย อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเลขไมล์อยู่คันนี้อยู่แสนกว่ากว่า คันนี้ยางใหม่ด้วย นะฮะก็อ่ะนะครับ เอ่อ อันนี้เดี๋ยวจะบอกบอกบอกทริคไปเลยแล้วกันนะว่าถ้าเกิดรถใครที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยแล้วมีไฟ การน้ำมันเครื่องโชว์นะครับ นะครับให้เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เซ็นเซอร์แรงดันน้ำมันเครื่อง เนี่ยของผมเนี่ย มันออกตรงนี้เลย เห็นไหม เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเปลี่ยนนะครับ ก็คือมันเสียตรงนี้แหละน้ำมันเครื่องเพิ่งถ่าย ถ่ายเมื่อวานแหละนะครับ เหมือนกับว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยมันใสเกินไปนะครับมันก็เลย ออกมาได้ซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้มันหนืดเนาะ นะครับโอเค นะก็เดี๋ยวมาดูกระดองกันนิดนึง นะเดี๋ยวเอาเบาะ เดี๋ยวจะเอานี้ขับไป ใช้เป็นล้อนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดเลยครับเดี๋ยวเอามาทำความสะอาดหมดเลย เอ้ายังอยู่อีกเหรอ เอาเอา นี่ครับเดี๋ยวจะมีซ่อมสีตรงนี้ด้วยนะแล้วก็เนี่ย อันนี้จะทำให้เป็นสีหมดเลย นะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาก็ ติดเป็นเคฟล่ามานะสติกเกอร์แล้วก็หางด้วย นะครับแล้วก็สเกิร์ตฝั่งซ้ายนะหลุดไปนะครับตอนนี้ก็สั่งจาก Shopee Lazada นะครับ ทุกอย่างเนี่ยผมเก็บงานหรือว่าอะไรเนี่ยซื้อของจาก Shopee Lazada ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่า ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับสั่งสั่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ถึงนะบางอย่างนะเออมาแล้วก็ยางนะครับโต้ยางคันนี้ แค่ยางเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับ ดูฮะโยโก ปียี่สิบสามนะครับจริงๆใส่ใส่มาแค่กลางปีเองนะฮะ เห็นไหม นี่นี่โยโกนะ ขอบสิบหกชุดนี้มีหมื่นบวกหมื่นบวกลบนะแล้วแต่โปรนะครับถ้าเจอค้างปีเนี่ยก็อาจจะไม่ถึงนะแต่เดี๋ยวว่าจะซื้อสเกิร์ตฝั่งนี้นะครับก็จริงๆแล้วสเกิร์ตมีรอบคันแหละ นะครับตัวนี้เป็นตัวรองท็อป นะฮะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวรอสักหน่อยนะแต่คันนี้ก็ แปดหมื่นกว่าบาทนะครับนะครับรถน็อตไม่ขยับเลย นะครับ เดี๋ยวจะมีเก็บสีกันชนนะแล้วก็ตรงไหนที่มันดูขี้เหร่อย่างตรงนี้ทำหมดเลยนะครับ แล้วก็ขัดสีนะภาษีหมดเมษานะครับก็อีกนาน นะครับก็เดี๋ยวรอสักนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวนี้ให้ด้วย นะครับเป็นอลูมิเนียมนะ อืมแก้ปัญหาไปเลยเนาะแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวรอรับชม กันนะครับ อ่าครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวผมขออนุญาตขับเลยแล้วกันนะฮะนี่ฮะรถถัง รถถังของแท้ นะครับพอใช้ถังหนุน หนุนหนุนอะไรหนุนล้อแม็กนะครับเนี่ย ที่ผมนั่งอยู่นะ นะครับก็เดี๋ยวมาดูภายในนิดนึงแล้วกันนะ อันนี้นะครับภายในก็อันนี้เปลี่ยนไปข้างหนึ่งแล้วนะครับ มีเหลืออยู่นะครับสั่งไว้สต็อกไว้อันนี้มันอันนี้ราคาสำหรับใครที่มีปัญหาอยู่นะ อันละเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ Shopee Lazada ราคาใกล้เคียงกันนะครับบวกลบก็อาจจะโดนค่าส่งนะครับส่วนฝั่งเนี้ยอันเนี้ยยังไม่มานะฮะไอ้ตัวนี้ก็มีขายนะสำหรับไอ้ขาล็อกตัวนี้นะครับใครที่มีปัญหาเหมือนกันนะครับล็อกไม่อยู่ นะก็มีขายนะตัวนี้ตัวละห้าสิบห้าบาทเออ นะครับเดี๋ยวใครอยากรู้เรื่องอะไรนะครับอันนี้เปลี่ยนแล้วนะนี่เปลี่ยนแล้วไหนๆก็รื้อแล้วก็เปลี่ยนเลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะเอ่อสั่งของนะครับ จากใน Shopee Lazada นะครับ อันนี้เพื่อแก้ปัญหานะครับคนที่อยากจะมาลองใช้เชฟนะครับ เอ่อว่า คือหลายๆคนสงสัยแล้วว่ามันไม่มีศูนย์ใช่ไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะสั่งอะไรจากไหนนะครับซ่อม ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรื่อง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 ซ่อมเนี่ยเราเอาเอาใกล้บ้านดีกว่านะเพราะว่าช่างทั่วไปก็ทำได้ นะครับแต่ว่าเรื่องการสั่งอะไรเนี่ยมันเป็นอะไรที่ การสั่งอะไรเป็นอะไรที่แบบ ยังยังงงกันอยู่นะครับยัง ยังไม่เป็นที่แพร่หลายนะครับ ว่ารถมันเนี่ยมันมีอะไร นะครับจริงๆร้านอะไหล่ตามตามหัวเมืองเนี่ย มันก็มีนะครับ แต่ก็จะแพงอ่ะ ผมก็เลยแนะนำให้ทุกคนเข้าไปใน Shopee ดีกว่าครับเหมือนผมเนี่ย ราคาก็ถูกนะเพราะมีหลายร้านเขาก็เลยแข่งกันถูกอ่ะก็ถือว่าดีกับเรา นะฮะผมนั่งลำบากเจ็บตูด นะครับก็เดี๋ยวเอาไปไว้ที่อู่สีนะ อีกสักสองสามวันแล้วค่อยมาใส่เบาะเบาะมันก็จะแห้งพอดี นะครับ เอ่อหรือไม่ก็คุณผู้ชมดูคลิปนี้เนี่ยแล้วก็เอ่อ กำลังหาข้อมูล เล่นรถเชฟอยู่นะครับก็พิมพ์ได้เลยครับเข้าไปใน Google ก็ได้นะครับหรือว่าพิมพ์เข้าไปใน Shopee Lazada ก็ได้ครับเป็นแอปที่เราใช้ประจำอยู่แล้วนะพิมพ์เลยว่า อย่างเช่นถ้าเราจะหาพวกอะไรช่วงล่างนะลูกหมาก ลูกหมากล่างเชฟ SONIC อะไรเงี้ยหรือว่าลูกหมากล่างเชฟคูดนะครับพิมพ์ไปเลยครับมาเลยนะครับแต่ลูกหมากล่างเนี่ยก็ผมแนะนำนะให้เปลี่ยนยกปีกไปเลยนะครับเพราะเราจะได้ ปีกนกใหม่นะครับบูท ปีกนกตัวเล็กกับตัวใหญ่แล้วก็ ตัวลูกหมาก ปลายปีกด้วยคุ้มสุดๆเลยนะครับในราคาประมาณพันหนึ่งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าผมเห็นนะครับผมเองก็สั่งมานะครับบางอย่างก็ต้องใช้โค้ดใช้อะไรนะโอ้โหได้ถูกอีกคุ้มสุดๆนะครับ อ่ะโอเคครับก็มาอัปเดตนะวันนี้เหมือนไม่ได้มาอัปเดตอ่ะเหมือนมาพูดอะไรไม่รู้ไร้สาระนะครับ เกือบสิบนาทีเลยนะรวมหมดแล้ว ก็ ช่วงนี้คลิปมันจะไม่ค่อยออกนะครับเพราะรถมันก็ทำอยู่นะลีลาก่อน นะฮะก็ส่วนใครที่ใจร้อนนะครับจริงๆวิ่งมาดูได้เลยนะครับผมก็พร้อมเปิดหมดเลยทำตอนทำถุงทำสีก็วิ่งมาดูได้เลยนะแล้วทำกันนี่ทำแบบจะๆเลยแล้วก็เหลือนี่รอสเกิร์ตก่อนนะครับเดี๋ยวให้เขาเอ่อเก็บกัดชิ้นงานข้างหน้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวสเกิร์ตมาก็ ยึดแล้วก็พ่นได้เลยนะพร้อมกันนะครับโอเคครับวันนี้BigChornรถบ้านแล้วก็มา เสวนาสั้นๆนะครับก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆครับที่ซื้อรถไปหรือว่าคนที่ยังไม่เคยซื้อแล้วก็คนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกเลยนะก็ฝากกดติดตามเอาไว้ก่อน นะครับ นะฮะโอเคครับสวัสดีครับ อาตมาขอลาไปก่อน <laughs>